สวัสดีเจ้า วันนี้สุพรรณกับต้นก็จะมาเคลียร์กระสอบหัวอาหารที่ใจเรียบร้อยแล้วเนาะ จะมัดกองไว้เจ้า ตอนนี้คือวางละเก้ละก้าเหียหายายยาดไปควยนะเจ้า เพราะว่างัวมันดึงกระสอบเข้าไปบ่มีตีวางแล้วนะเจ้า ก็เลยมาได้มาต่อมาเติมนะเจ้า เอาตัวพาเลทยางตัวเนี้ยเจ้ามามัดให้มันสูงขึ้นเนาะ เพราะว่าระดับที่เคยวางกระสอบหัวอาหารนะเจ้า มันสูงกว่าคอกเนาะ ย่าฮื้องัวนะเจ้าดึงเอากระสอบเข้าไปในคอกเนาะ วันนี้สุพรรณกับต้นก็จะมาเคลียร์นะเจ้า เพราะบ่มีตี้ไว้แล้วนะเจ้า กระสอบหัวอาหารก็บอกเขาหลายรอบแล้วบ่ยอมมาไปขายฮื้อกับโรงงานนะเจ้า อ้างว่าฮ้อนจะนั่นจะนี่ อากาศมันฮ้อนเปิ้นบ่ใครออกมายากการเปิ้นว่ารอเฮือนมันเย็นก่อนบ่พอเดี๋ยวเจ้ากระสอบพอดูฝนตกใส่เมื่อแล้วเนาะ ฝนก็ตกใส่หลายครั้งเนาะย่าฮื้อกระสอบละลายหมดนะเจ้ากระสอบพวหมดอะพอดูโรงงานจะฮับซื้อก็เนาะกระสอบแบบนี้ ฝนมันสุยเข้าเจ้าเพราะว่าหลังคามันบ่มีเงือบเนาะ เวลาถ้าเฮาบ่ปิดประตูอะเจ้า ฝนมันก็จะสุยเข้าไปอะย่าฮื้อมันเปียกหมดอะเจ้ามื้อนี้นะ ถ้าฝนตกมาได้ถ้าเฮาบ่ได้ดึงประตูตัวนี้อะเจ้าปิดเข้ามานะเจ้าเปียตลอดเลยอะเจ้า พันก็จะมาเคลียร์ออกหมดเลยอะเจ้า เพราะว่ามันบ่มีที่ไว้ละพันก็เลยเอาวางวางวางไว้หมื้อนั้นนะเจ้าเดี๋ยวนี้มันก็หนักก็ล้นขึ้นเต็มนี่เนาะ มันก็ลำบากกับพันกับต้นนะเจ้าเวลาใส่หัวอาหารเนาะ จะหยิบจะจับหยังก็ยากแล้วเพราะขยะมันหนักแล้วนะเจ้า ช่วยกันมาเคลียร์ให้มันสะอาดหูสะอาดตาก่อนนะ คอกก็กรีดแล้วก็กระสอบหัวอาหารก็พอบ่มีที่ไว้เจ้า บอกมันแล้ว บอกมันจนขี้คร้านบอกแล้วนะเจ้า ถ้าว่าเออ เอารถมาให้ลูกน้องขนใส่ เออ ขายไปแบ่งเงินให้ลูกน้อง เออบ่ว่าสักกำเจ้านี่บ่มีอ่ะ ก็เลยขี้คร้านเนาะ เออ ขายเวลาไหนก็แล้วแต่นะ บอกมันแล้วนะ เฮาก็ทำงานของเฮาไปนะเจ้า งานก็หลายเนาะ เพราะว่าฟาร์มงัวก็หนักบางครั้งเฮายากหยังเฮาก็เอาความเร็วไว้ก่อนนะเจ้า บ่ได้คำนึงถึงว่ามันจะสะอาดก็หรือว่าเป็นระเบียบเรียบร้อย เฮาคืออยากให้ทำงานเสร็จเหียก่อนนั่นนะเจ้า บางคนที่มาหันว่าโอ้เป็นหยังบ่ตึงบ่ตึงคือมันดีๆมันเรียบๆเนาะ ถ้าว่ามาเป็นพันจะฮู้เจ้าว่าการทำงานของพันแต่ละวันน่ะมันใจกระสอบหัวอาหารหนักนะเจ้า ยกหลายเนาะ จะฮื้อมาตึงมาดึงมาลากฮื้อมันเป็นระเบียบเรียบร้อยมันจ้าจ้าเจ้า วันนี้ก็เก็บเอาเสื้อผ้าของลูกงัวไปซักด้วยเจ้า กวาดเอาขี้ฝุ่นขี้ดินออก ใส่ถุงกระสอบเดี๋ยวเราก็จะไปขว้างปุ้นนะเจ้าตีทิ้งขยะปุ้นนะเจ้า เคลียร์ให้มันสะอาดหูสะอาดตาให้หน่อยก่อนเนาะ เวลาอันยาการก็จะได้เย็บจับได้สะดวกพ่องนะเจ้า ถ้าบ่เก็บบ่กวาดก็จะหกอยู่จะเนี่ยเจ้า สุพรรณก็ขอบคุณจะนักจะหลายเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเจ้า เป็นกำลังใจให้สุพรรณกับต้นด้วยเด้อ ทำงานในต่างแดนเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเด้อเจ้า ขอบคุณจะนักเจ้า